ครับสวัสดีครับตอนนี้แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับ
อันนี้นมค่ะ
สาธุสาธุ
น้องดินจดจ้าด้วยลูกจ้า
จับจับน้ำนะครับจับสิ่งของนะครับที่นำมาถวายหลวงตานะครับ สาธุสาธุ
คลิปแล้วหลวงตา เห็นตัวจริงกันที่นี่
พี่น้องบอกว่าเห็นตัวจริงแล้วนะครับ
เป็นน้ำมนต์ได้นะคะ
น้ำน่ะแกะออกเลยครับแกะออกเอาไปเป็นน้ำมนต์อย่างนี้เลย
ยกไปรอหลวงตานะครับ
ยกขึ้นครับยกแม่ยกขึ้นแม่
สาธุสาธุครับ จับรวมกันเลยนะครับสาธุสาธุครับ